ไงเด็กๆ ฉันคือวิศวกร ฉันมีหน้าที่แก้ปัญหาต่างๆ แต่ไม่ใช่ปัญหาด้านความงามนะ เพราะนั่นเป็นปัญหาเชิงปรัชญาที่จับต้องหาอะไรไม่ได้ จริงๆ กูแก้ปัญหาเชิงปฏิบัติ แบบ ตาย ตัวอย่างเช่นนะ ทำยังไงจะฆ่าไอ้บอกสวะแม่เหี้ยที่ชอบมาร้อยตูดกูจากด้านหลังได้อย่างสบายๆนั่นเหรอ ง่ายๆเลยนะ <laughs> ใช้ปืนยิงแม่ง แต่ถ้ามันไม่ work ก็ปืนมาเพิ่ม เอ้ย มือกู ยังป้อมปืนสามขาสุดเจ๋งของกูที่ดูกระจอกก็ง่อยตรงนี้ไหม <laughs> เอาไป ก็กูนี่แหละที่เป็นคนดีไซน์ และถ้ามันเล็งไปที่มึง ก็เตรียมจองศาลาไว้ได้เลย Team Fortress สอง เล่นฟรีแล้วทาง Steam